อ่ารบกวนพี่ปุ้ยมามาที่กองมาที่หน้าประลัมพิธีด้วยครับ
ยันตัวโพธิยามุเลสกยานังนันติวาตัง เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะ อาภราชิตาปัลลังเกสีเสภนวิโภคะ อาภิเสเกสาภพุทธังอาคาปาโตปะโมสติสุนังคาตังสุมังคัง สุภาพังสุโหติตังสุขันวตุมหัวโตสัสุเย รัมมจาริสุปัตตาภินังกายกามังวา กามังปะทาขินังปะทาขิ มโนกามังปะหิเตเตปะทาขินังปะทาขินานิกาตวานรปันตาเต ปะทาขิเน
อ่ะพวกเราสาธุพร้อมๆกันนะครับสาธุ สาธุ สาธุ อ่ะแล้วก็นะครับสายสิญจน์ นะครับที่ ท่านได้ถือไว้นะครับก็ปลดนะครับปลด
เช้าจะเสร็จแล้ว
ลงมานะครับเป็น อย่าดึงนะครับเรามีเงื่อนนะครับเป็นเงื่อนกระตุกนะครับระวัง
ฮะ
เส้น นะครับระวังเส้นตะข่ายขาดนะครับ นะครับนี่ก็ถือว่า นะครับได้เป็นวัตถุมงคลนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ผ่านการพุทธาภิเษก นะครับอธิษฐานจิตนะครับโดยท่านครูบาวชิรินทร์นะครับแห่ง อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลังจากนั้น นะครับหลังจากที่เททองเสร็จแล้วนะครับ ครูบาวชิรินทร์ก็ นะครับจะเมตตานะครับเคาะกระเป๋าสตางค์นะครับ ดึงได้เลยครับ ดึงได้เลย